สวัสดีครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่การเกษตรนะครับกับภารกิจ มาศึกษาดูงานนะครับในหลักสูตรผู้กำกับการรุ่น133นะครับเราอยู่ที่สัตหีบ เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเกษตรพอเพียง นะครับโอ้ท่านผบ.ร้อยมาต้อนรับเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับทั้งรุ่นก็อบรมทั้งสิ้นนะครับ170นายนะครับโดยมีข้าราชการตำรวจทั้งสิ้น160บวกกับภาคีเครือข่ายอีก10ท่านนะครับ เป็น170นาย นะครับภารกิจ 15 ถึง 17 เดือนมิถุนายนนะครับ
อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวจะถ่าย
ในหัวหน่อยเก็บภาพในหัวสุรัตน์ครับ คนสุรัตน์ นี่คนนี้สาวสวย <laughs> นี่ก็ในหัวสุรัตน์ครับ ก็ทั้งรุ่นนะครับก็มาทั่วประเทศนะเหนือใต้ออกตก นะครับรองผู้กำกับการทั่วประเทศ ก็จะมีแหล่งน้ำครับเป็นโอ้โหปลูกบัวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แปลงนาสาธิต ก็จะมีป้ายเขียนไว้นะครับทฤษฎีใหม่ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับตอนนี้ก็เก็บภาพ ไว้ในความทรงจำครับนี่คนนี้นะครับ พี่การกิจนะครับจากสภ.แสนภูดาษ ครับ
โคกหนองนาผมมีโคกหนองนาอยู่ที่ใต้ทำไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
ประมาณ5 ไร่แต่ไปขุดแบบเนี้ยอยู่นครศรีธรรมราช
จังหวัดไหนพี่ นคร
แต่ยังแค่เริ่มต้น แต่ชอบอยู่ครับ
โอเค
ครับ
มีโอกาสจะไปเยี่ยมเยียนครับพี่
ยินดีครับ
สำหรับตรงนี้จะเขียนไว้นะครับ1 ไร่พอเพียง ก็จะเป็น สะพานไม้นะครับ สะพานไม้ธรรมชาติเอาไม้มาจาก ป่านะครับ โอ้โหเนี่ยแล้วก็ไปมีกระท่อม หลังน้อย อยู่ที่คันนาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสาวๆนะครับ เป็น ศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่นะฮะ ก็มาดูหน้าดูตาครับเป็นใครมั่งสาวๆลองผู้กำกับการนะครับทั่วประเทศ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่างภาพนะครับ <laughs> ในกลุ่มผู้ชาย พี่แม็กทักทายหน่อย คนนี้นะครับพันตำรวจโทสามารถ
ทักทายอะไรครับไก่จ๋า
เลขารุ่นนะครับคนนี้
เลขารุ่นครับสวัสดีคร
โอัเค
บ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่า
ตรงนี้ก็จะเป็นหอศิลป์ เจ้าพ่อหลวงนะครับเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ขณะนี้รุ่นเราก็จะกำลังจะเก็บภาพหมู่นะครับ ถ่ายหน้าหอศิลป์ ใครเป็นใครมาดูกันเองนะครับ สำหรับมุมตัวนี้ก็จะเป็นมุมริมนากาแฟนะครับ เป็นร้านของสมาคมภริยาทหารเรือนะครับท่านใดเข้ามาเที่ยวหรือมาศึกษาดูงานก็แวะมา เยี่ยมชมแล้วก็อุดหนุนได้ครับ ตรงนี้ก็จะมี สื่อให้เห็นนะครับเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเปรียบเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง นะครับ สำหรับสองท่านนี้ก็จะเป็นภาคีเครือข่ายนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อออฟครับมาจากกรมเจ้าท่าครับ
โอเค
ผมชื่อกิตติครับมาจากกรมราชทัณฑ์ครับพี่
หล่อซะด้วยโอเคครับ
ขอบคุณครับ
พันตำรวจเอกชัยคุณ อินทรัตน์เตกิจครับรองผู้ว่าการวิทยาลัยการตำรวจและพันตำรวจเอกหญิงอาภาสิริเกียรติสำราญผู้กำกับการฝ่ายบริหารการฝึกอบรมวิทยาลัยการตำรวจครับกับผมนาวาโทศักดิ์สิทธิ์เดชะพงษ์เสริฐครับเป็นรองผู้ว่าการณสถานที่นี้นะครับก็เนื่องจากว่าท่านผู้การนะครับท่านได้ให้ความสำคัญกับคณะของ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ การดูแลเศรษฐกิจพอเพียงของกองทัพเรือครับกับผมพันตำรวจโทสุรศักดิ์คีรีโยคงามครับ ในนามตัวแทนของผู้เข้ารับการอบรมและผู้กับการรุ่นที่133ขอขอบคุณทางท่านคณะวิทยากรและทางศูนย์การเรียนรู้นะครับที่ได้กรุณาให้พวกกับผมนะครับมาทำการศึกษาดูงานแล้วก็กรุณาถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ให้กับทำการเยี่ยมชมสถานที่ใน ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับซึ่งพวกกับผมจะนำความรู้และก็ประสบการณ์ที่ได้รับนะครับไปปรับใช้ต่อยอดตามศาสตร์ของพระราชานะครับเพื่อปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตต่อไปครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการหลักสูตรผู้ประกอบการหน้าที่123ขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับทางผู้รับการเรียนรู้ครับ
นี่มุมนี้ก็จะเป็นท่านรองตั้มนะครับ หน่วยภาคีของเรา ส่วนด้านขวาแนะนำตัวหน่อย
ครับผม024นะครับจตุวรวิชยาครับจะแต่งงานวันที่19นะครับ
โอเคนี่เป็นเจ้าบ่าวของรุ่นนะครับโอเค
คนแรกเลยฮะ
ได้ครับแต่มันจะไม่เหลือพื้นที่ให้เรา เอาไม้ทำฐานเล็กกว่านี้ได้ไหม เล็กกว่านี้ก็ได้แต่การเผาไหม้จะไม่ดี นะคือเราทดสอบแล้วว่าเหล็ก4 นิ้วเนี่ยปุ๊บ
เหลี่ยมก็ได้ใช่ไหม
เหล็กเหลี่ยมก็ได้ครับ
ไหลเวียนอากาศดีกว่า
ถูกต้องครับ
เคลือบแลกเกอร์เงาแลกเกอร์ด้านอะไรแบบเนี้ยมันถูก แต่มันอยู่ได้ประมาณสักปีเดียวก็ร่อนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยูรีเทนเนี่ยถ้ายูรีเทนที่เป็นยูรีเทนที่ให้ภายในน่ะอยู่ได้ประมาณ3 ปี แต่ถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ย ภายนอกเนี่ยอยู่ได้เป็น10 ปี มันขึ้นอยู่กับกาพ่นเลย อันนี้ก็ทำไปติดที่ศาลเสด็จเตี่ย
ไอ้นี่ต้องไม่หายนั่นน่ะไม้บันไดบ้านน่ะไม้บันไดบ้านเรือนเก่าอ่ะ
โอ้ถ้างั้นยิ่งสวยเลย
นะ
อันที่มันแตกลายงาแบบเนี้ยที่เป็นกรอบรูปอย่างนี้นะเนี่ยลายน้ำไหลเนี่ย
นี่ไม้อะไรพี่
อันนี้ไม้พยุงครับ
เหรอ โอ้โหไหนขอชมไม้พยุงเป็นขวัญตาหน่อย นี่นะครับไม้พยุงนะครับ
มีแอบตายกลางป่าเลย เพราะผมไปเจอคนเขาตัดทิ้งไว้ไงเขาเอาแต่แก่นไปแล้ว อันนี้มันเป็นปีก มันอยู่จนผุแล้วผมไป
เชื้อราขึ้นแล้ว
ไปออกราชการผมไปเจอเอ้า
บ้านด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นบ้านดินนะครับเนี่ยที่ท่านเห็นสีกำแพงสีเนี่ยสีผนังสี ออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับ บ้านดินนะครับ ณอาคารตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงกำจัดขยะอินทรีย์นะครับ โดยไส้เดือนดิน
บ้านไหนดอนแดง ดอนแดง เข้าไปปลูกอ้อย
อันนี้เรียกอะไรครับ ปุ๋ยไส้เดือน
มูลไส้เดือนครับ
มูลไส้เดือน ก็ คือเป็นสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขายยังไงครับ
ก็กิโลละ100ครับถุงละ100ถุงละโล
ถุงหนึ่งโลหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
5 บาท 4 ถุง100ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อราคาตามนี้นะครับเนี่ย น้ำหมัก
ก่อน
อ๋ออันนี้เป็นน้ำ
ครับแต่ตอนนี้มันย้ายหน่วย ย้ายคนดูแลก็เลยไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยได้ดูแล
ไส้เดือน
แล้วผมแถมให้ถุงหนึ่ง
ใจดีด้วย เป็น5 ถุงนี้เท่าไหร่
100ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ไส้เดือนนะฮะ AF เนี่ยดูเอาเองนะครับ มีอายุยืนยาวโอ้ไส้เดือนตัวหนึ่ง 4-5 ปีเลยเหรอ เนี่ย ไส้เดือนมีกี่สายพันธุ์นะ
สองสายพันธุ์
ที่เลี้ยงอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
อีกสายพันธุ์หนึ่งคือตรงไหน
นะครับ ที่ตะเล่ครับ
พาไปดูหน่อย อ๋อตัวนี้เหรอ ขี้ตาด้วย ตัวนี้ก็อายุยืนยาว2 ถึง 4 ปี โอเค
ที่มันแห้งมันจะยกมาอยู่ที่มันมีอาหารที่มันกิน
มะนาวโขกค่ะไส้สดค่ะ
มุมนี้น่าสนใจ
ลองไหมคะ
หอมเลยนะหอม
ปวดเมื่อย
เขาทำอะไรกันผลิตอะไรน้ำหอมเหรอ
สมุนไพร
ไทยค่ะนวดสำหรับนวดค่ะ จะหมดแล้วค่ะคุณอาเปิดได้เลย
โอ้ขอบคุณมาก นี่เป็นน้ำ
นี่ครับผลิตกันสดๆเลยนะครับ
ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ผสมน้ำตาลใช่ไหมนี่
มุมตรงนี้ก็จะมา แสดง วิธีทำบ้านดินนะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการก่อฉาบการทำสีการแนะนำ ข้อแนะนำ มีข้อดีข้อเสียนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูของจริงกัน นี่นะครับก็จะมีดินผสมแกลบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มา เอามาผสมในถังนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เหยียบ
มาย่ำเสร็จก็มา
ใส่ที่พิมพ์ค่ะ
ใส่ที่
แล้วก็เอามาตาก
ตรงนี้เรียกอะไรแม่พิมพ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะยกมาตากพอมันไอ้นี่ปุ๊บแห้ง
แล้ว พอใส่แม่พิมพ์เสร็จก็จะมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่มาเป็นบล็อกก้อนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็เอาไปต่อแบบเหมือนสร้างบ้านอะเหมือนอิฐบล็อกของเรา
อ๋อแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็เอามาสร้างบ้านอันที่เห็นตรงหน้าได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับสุดยอด สำหรับมุมตรงนี้ก็จะมีการอธิบายไม้อยู่5ระดับนะครับ ก็มีพืชหัว แล้วก็ไม้เรี่ยดิน ไม้เตี้ยไม้กลางแล้วก็ไม้สูงนะครับ สำหรับเนื้อที่ก็จะมีอยู่2แปลงนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อที่อยู่58ไร่ รวมกับฝั่งนู้นก็จะอีก40กว่าไร่นะครับ ทั้งสองแปลงก็รวมๆเกือบ100ไร่นะครับ90กว่าไร่ มุมนี้เรามาดูกันครับ <laughs> มีบัฟฟาโล เนี่ยใครไม่เคยดู บัฟฟาโลกินหญ้านะครับควายกินหญ้าก็มาดูกันครับ นี่ช่างภาพสาวสวยของเราแนะนำตัวหน่อยช่างภาพสาวสวย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ดิฉันชื่อรองเป็กนะคะพันตำรวจโทหญิงอรุณศรีสวัยศรีค่ะ
จ้าสวยซะด้วย
สังกัดสตสค่ะตรวจสอบภายในนะคะ
โอเค <laughs>
ทำอะไรอ่ะ
ก็เก็บบรรยากาศนะครับการดูงาน ศึกษาดูงานต่างจังหวัด ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 มิถุนายน 65 นะครับ ของหลักสูตรผู้กำกับการตำรวจ รุ่น 133 นะครับมาฝากท่านผู้ชม และเก็บไว้ในความทรงจำนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ